และที่นี่ก็คือ Sport Club and Restaurant แห่งแรกในขอนแก่นพร้อมกับบรรยากาศเรียบหรูมีโต๊ะพลูให้เล่น
มา เฮียเป้ารีวิว
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าที่นี่คือร้านอะไรแก๊งเฮียเป้าพาทุกคนมาบุก
วันนี้
Sport Club ที่เขามีโต๊ะพลูอยู่กลางร้านเอาใจสายที่ชอบเล่นกีฬาในร่มนะคะ
เอา
เขามีมาให้ถึง 4 โต๊ะ ใครที่เหนื่อยจากการเรียนหรือว่าทำงานนะคะ ชวนเพื่อนๆมา hang out ที่นี่ได้เลยจบในที่เดียวเลยนะคะ
ครบ
ทั้งกินดื่มเล่นพลูแล้วก็มีดนตรีสดให้ฟังทุกคืน โดยเฉพาะอาหารของที่นี่นะคะ เขามีให้เลือกทั้งแบบยุโรปแล้วก็ไทยเมนูก็คือ
บาง
create มาได้น่าสนใจมากๆจานนี้นะคะ
อย่าง
เรียกว่าปอเปี๊ยะทอดกะเพราไก่แป้งเขาจะมีความกรอบนอกนะคะไส้กะเพราไก่ก็คือหอมตีขึ้นจมูกเรียกว่าเซตที่เป็นของทานเล่นหรือว่ากับแกล้มนะคะมีให้เลือกเยอะมากๆจานนี้นะคะจะเป็นคางกุ้งที่เขาทอดกับตะไคร้หรือถ้าอยากกินเอาอิ่มเลยนะคะ
ตัว เรียก อย่าง
แนะนำเมนูนี้เลยยำคอหมูย่างเนื้อหมูนุ่มนะคะ
เนื้อ
รสชาติยำจัดจ้านใช้ได้เลย ส่วนจานถัดมานะคะ จะเป็นปลากระพงทอดโบราณใครไม่อยากทานอาหารไทยนะคะ
หรือ
เราแนะนำพิซซ่าฮาวายเอียนเลย signature ของพิซซ่าที่นี่นะคะ ก็คือแป้งจะบางแต่ว่าเนื้อก็คือฉ่ำสุดๆ แล้วนอกจากตัวอาหารนะคะ ก็ยังมีเครื่องดื่มให้เลือกอีกเยอะมากๆ มาพร้อมกับโปรโมชั่น Lady Night ทุกวันพฤหัสนะคะ ฟรีเครื่องดื่ม1แก้วสำหรับคุณผู้หญิงตามมาเช็คอินกันได้เลยนะคะ
รีบ
กับร้าน Dubai Eye Sport Club and Restaurant ร้านเปิดบริการตั้งแต่บ่าย3ถึงตี2พิกัดจะตั้งอยู่ฮักมอชั้น1เลยนะคะทุกคน